ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็อยู่กับผม EQN Gamecaster อีกแล้วนะฮะ ก็ อืม วันนี้ผมก็จะมาสอน หรือไม่ใช่จะเรียกไม่สอนไม่ไม่ไม่ใช่สอน <laughs> ก็จะเป็นเหมือนแนะนำการเล่นนะฮะ ส่วนเด็กแล้วแบบง่ายๆคือเด็กใหม่นะฮะ คนหรือคนใหม่ที่ยังไงวะ เข้ามาในเซิร์ฟนี้ก็ อย่างแรกก็ไปที่เซิร์ฟเวอร์เบราว์เซอร์อ่าส่วนตัวเกม <coughs> อ่าตัวเกมกับพวกอ่า เอ็ม ที เอ ก็โหลดได้ในกลุ่มเลย แล้วก็อ่าฝากไลค์อ่าเพจของแอดมินอ่า <laughs> ลืมถามชื่ออีกแหละอ่าแอดมินที่อ่าเซิร์ฟเซิร์ฟ MTA DayZ Life ด้วยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งทั้งลิงก์แฟนเพจอ่าแล้วก็ทั้งกลุ่มไว้ แล้วก็ ไอ พี ด้วยอ่าวันนี้ก็จะมาแนะนำแนะนำการเล่นสำหรับคนที่กำลังเข้ามาเล่นใหม่ๆอ่าแนะนำตั้งแต่แรกเริ่มเลย ไปที่ Server Browser นะฮะ ถ้าเราถ้าเราโหลดตัวเกมกับอันนี้เรียบร้อยละ โอเค อันนี้ผมให้อ่าถ้ามาที่ Favorite นะฮะ ให้เอา copy ไอ พี มาวางตรงนี้อ่าก็จะเป็น ไอ พี อย่างนี้ขึ้นมาใช่ปะล่ะ ให้เราติ๊กตรงรูปหัวใจนะฮะ เพื่อเป็นการแบบยังไง ผมขอเรียกว่า love แล้วกัน ก็จะนับก็จะเอาเป็น favorite เงี้ย คือมันจะขึ้นตลอด จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก๊อปใส่ก๊อปใส่อีก โอเค ก็ connect เลย ซึ่งหน้าต่าง เดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องหน้าต่างหรืออะไรต่างๆ ส่วนต่างๆด้วย อ่าโอเคนะ เมื่อขึ้นมาก็จะเป็นเอ่อหน้าต่าง พวกหน้าต่าง พวกยังไงอ่ะเขาเรียกหน้าต่างพวกยังไง <laughs> ช่างมันเถอะ ก็จะเป็นหน้าต่างแถบนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นคำสั่งแล้วก็เอ่อกฎของเซิร์ฟนะฮะอ่าอ่า อย่างที่กฎของเซิร์ฟก็เมื่อเล่นก็อ่าอ่านอ่านก่อนนะฮะ อ่านก่อนเล่นด้วยนะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาภายหลังนะฮะ เผื่อไปเกรียนอะไรใครเข้ามา เผื่อไปทำไอเปิดชีตอะไรประมาณนี้ duration อันนี้ก็ต่างๆ วิธีปิดก็อ่ายังอย่าลืมเนี้ยนี่แนะนำเลยคือ Premium User นะฮะ แนะนำเลย คือโคตรเยี่ยมอ่ะ ผมว่า สามร้อย บาท ผมว่ายังเอ้ยพอดีแล้วนะกับของที่จะได้มา คือเอาพอเอาตัวรอดได้อ่ะ จริง แบบเอ้ยชอบอ่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เคย ตอนนี้ผมใช้อยู่ครับ Premium User ก็เออโคตรเยี่ยมอ่ะ ส่วน Black and Group อันนี้สำหรับพวกสร้างฐานสร้างกลุ่มอย่างนี้ ส่วน อีเวนต์จะมีตอนเสาร์อาทิตย์นะฮะ มีกิจกรรมมาเสาร์อาทิตย์นะฮะ กด เอฟ หก เพื่อปิดหรือจะ close ตรงตัวตัวหนังสือสีแดงข้างล่างก็ได้ อ่า วิธีเข้าเล่น ส่วนใครที่เข้ามาเล่นแรกๆนะฮะ อ่า ใครที่ยังไม่มี อ่า ไอ ดี ก็ไปสมัคร ไอ ดี กันสมัครง่ายๆฮะ โอเค ไปนี้ ขอล็อกอินเข้าของผมก่อน อ่า อันนี้ก็ของผมว่า EQN Gamecaster นะฮะ สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะก็จะมีตัวหนังสือข้างล่าง เอ็ม ที เอ D ซี เอส เอ Live อ่า ส่วนผมของที่ อ่า ของในตัวผมจะเป็นของพรีเมียมอย่างนั้นเลย อ่า แค่บางส่วนนะ บางส่วนผมก็ drop ทิ้งไปแล้ว ในตัวนะ ของพรีเมียมที่จริงจะมี อ่า med kit สองอัน แต่ผมโดนซอมบี้ตีก็เลยต้องใช้ไปหนึ่งอัน อ่า ของก็มีแค่นี้ฮะ โอ้ถือว่าโคตรเยี่ยม อ่า ระบบในเซิร์ฟต่างๆ ก็คือ การ การเล่นก็ง่ายๆฮะ อ่า สมมติว่าเราเจอซอมบี้ ถ้าเราไม่มีอาวุธนะฮะ ควรทางที่ดีควรหาอาวุธก่อน เพราะว่าถ้าเราต่อยซอมบี้ทีเดียวไม่ตายแน่ๆ ส่วนเงิน เงินหาได้จากไหนก็มันจะเป็นเงินสุ่มนะฮะ เงินสุ่ม อ่า เดี๋ยวขอลงข้างล่างก่อน อาจจะดูแหลกๆหน่อย โอเค ตอนนี้ผมก็ อุ๊ย อุ๊ย ไม่มี bandage ว่ะ ก็ตอนนี้ผมก็โดน โดนซอมบี้ตีนะฮะ โอ้ย โดนซอมบี้ตีมา มาวิธีนี้ผมให้คลิกขวาแล้วก็ใช้แค่นั้นเอง แต่ผมไม่มี bandage แล้วไง ใช้ อ่ะ med kit ก็ได้กัน ก็แล้วกัน เพราะว่าเมื่อได้ของพรีเมียมนะของจะอยู่กับเราถาวรนะ ไม่ว่าเราจะตายหรืออะไรก็ของก็จะอยู่กับเราถาวรนะฮะ อ่า แม้ว่าช่องเก็บของจะเยอะมาก เพราะเป็น hunting backpack นะฮะ ก็คือกระเป๋า เออ กระเป๋า เออ hunting backpack กันแหละ ก็จะมีของในเซิร์ฟ โอ้ มีเยอะจริง แล้วก็ตอนแรกที่จริงเซิร์ฟนี้มีระบบร้านค้า แต่ตอนนี้ก็ ตอนนี้ไม่ ไม่ ไม่ดีกว่า ไม่มีแล้ว <laughs> เดี๋ยว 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 แม่งยิงกูสัก เอ้ย ตบกูสัก หืม แสบดากมาก วิธียิงปืน มา โดนกูแน่ กระสุนมีแค่สามนัด เออ ไอตัวหนึ่งอะ ไอยมีตัวเดียว ตัวเดียวนี่หว่า อ่า ลงที่สูงก็ไม่ได้ด้วย ว้าว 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 โอ้ย ควยเอ้ย อ่า ทุกครั้ง วิธีเล่น ผมขอปิด Depth of Field ก่อนแล้วกัน มันจะลื่นขึ้น อ่า เพราะว่าเวลาอัดมันกิน frame rate กิน frame rate ไปเยอะ ไม่รู้มันไปหิวมาจากไหนนะ กิน frame rate แม่งโคตรเยอะเลย โอเค อ่ะ ปิด off สิบแปด อันนี้คือ off ดิ off แม่งให้หมด off โอเค frame rate ลื่นขึ้นเยอะมาก แต่ที่จริงๆ ถ้าไม่อัดอ่ะ จะ จะลื่นมากเลยฮะ ลื่นมากเลย อันนี้ ภาพสวยไม่แสบตาด้วย อันนี้ผมต้องปรับ อ่า แนะนำว่าอย่าเปิด bloom นะครับ โอเค คุย คุย ตามกูจังเลย มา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  อ่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุยเอ้ยคุยเอ้ย โดดตามกูอีกคุย มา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  อ่า เขาบอกว่าซอมบี้เซิร์ฟนี้โหดมาก โหดสัตว์รัสเซีย วิธีเก็บของก็กด Tab นะฮะ ก็จะมีของมาให้ แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าเป็นของกินอย่าไปเก็บมา อย่าไปเก็บมาจากซอมบี้นะฮะ อ่า อาจจะทำให้เรา ถ้าเรากินไปแล้วอาจจะติดเชื้อได้ นะฮะ ระบบการเล่นก็ เอ่อ มีไม่ซับซ้อนมากครับ มันเล่นง่ายอยู่แล้ว แล้วก็มี แล้วก็เซิร์ฟเนี้ยมีของมากมายกว่า สามร้อย ชนิดที่ จี ที เอ เอส เอ ทั่วไปไม่มีเลย อะไรวะเนี่ย ถังน้ำมัน แล้วก็ จี พี เอส นะ มีแล้ว ตัวนี้กูหา bandage ระบบการเล่นนะทั่วไป อ๋อ แล้วผมอย่างที่คลิปก่อนที่ผมบอกว่า หมวกกันน็อกมีไว้ทำอะไร อ่ะ หมวกกันน็อกมีไว้ประดับความสวยงาม แล้วก็ช่วยให้เราไม่เป็นหวัดด้วย เพราะว่าเกมนี้มีฝนตกด้วย อ่ะ มีเป็นหวัดด้วย นะฮะ แล้วเราก็พยายามอย่าตกที่สูงหลายครั้ง ไม่งั้นจะปวด ต้องหายาแก้ปวดมากิน หรือวิธีแก้คือกิน เอ้ย ใช้มอร์ฟีนซะ อ่ะ จะได้ไม่เป็นอะไร โห ของเริ่มน้อยแล้วว่ะ อ่า อย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก สมมติว่าคุณมีน้ำเปล่าขวด ขวดหนึ่ง อ่ะ อันนี้ขวดน้ำเต็ม แต่ว่าถึงเราจะมีแบบขวดน้ำเปล่าๆ แต่เราสามารถไป refill มันได้ refill ก็คือการ ผมเรียกว่าการกรอกน้ำแล้วกัน สมมติว่าเราอยู่ อยู่ อยู่ในน้ำ เดี๋ยวก่อน หา <laughs> หาสถานที่ที่เป็นน้ำก่อน โอ้ย อ่ะ อ่ะ ผมว่าผมคงหาไม่เจอแน่ๆ โอเค แค่สมมติว่าเราอยู่ในน้ำ แต่ต้องลงในน้ำแบบกำลังว่ายน้ำอยู่อะ แล้วกดแท็บ คลิก แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ refill มันก็จะ น้ำก็จะเต็มนะฮะ ไม่จำเป็นต้องแบบไปเก็บจากซอมบี้นะ คุณแค่มีน้ำขวดเดียว แม่งอยู่เลยทั้ง <laughs> อยู่นานอะ อ่า ก็แล้วก็วิธีแชทนะฮะ ให้กดตัว T แล้วก็พิมพ์ นะฮะ อ่ะ อะไรเนี่ย อยู่ไหน อยากเจอ อ่ะ อ่ะ อันนี้ยัง ยังไม่คุย แล้วก็ Z กดตัว Z เพื่อเปิดไมค์คุย อะไรวะเนี่ย ภายในระยะ ห้าสิบ เมตรมั้ง ส่วนตัว M คือคุยไมค์ทั่วเซิร์ฟ เออ ก็สามารถคุยกันได้ อ่า แล้วก็ แสดงความเป็นมิตรนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะกดตัว J คือการยกมือขึ้น แต่ว่าทางที่ดีก็ คนส่วนมากที่นี่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ อ่า เจอกันฆ่ากันอย่างเดียวเลย ทางที่ดีคือหนีดีกว่า แล้วก็เซิร์ฟนี้ก็มีระบบ anti cheat ฮะ คือห้ามใช้สูตร เออ เขาก็ห้ามใช้สูตรนี่หว่า อ่า เพราะว่าเขาจะมีกฎของเขาอยู่ อ่า ว่า ว่าแบนเท่าไหร่ ว่าแบน ไง มี anti cheat แล้วเนี่ย กฎนี่อ่านได้เลย พวกกฎในเซิร์ฟ แล้วก็แอดมินใจดีมากเลยนะฮะ เงิน ให้เงิน มีเงินมีของเยอะแยะไปหมด อ่า ในเมื่อเรา แล้วก็เมื่อเรามีแผนที่นะฮะ กด เอฟ สิบเอ็ด ดูก็สามารถดูแผนที่ได้ โอ๊ย กวนกูจังเลย กูกำลังแนะนำการเล่นฮะ ไม่กวนกูสักวัน สักวันจะเป็นอะไรไหมฮะ อืม ฮะ ยังมีอีกไหม โอเค อืม ระบบการเล่นที่จริงมีอีกนะฮะ แต่ว่าผมยังรู้มาไม่มากเท่าไหร่นะฮะ นี่คือระบบการเล่นหลักๆ น่าจะเป็นระบบการเล่นหลักๆ เมื่อเราหาของเจอให้กดแท็บ อ่า แล้วก็ลากของใส่เลย คุณรู้สึกหิวใช่ไหม เอ้ย กระป๋องเปล่าก็ลากใส่วิธี drop ของฮะ ให้ลากใส่ช่องนี้ นะ ก็คือการ drop ของ แล้วก็ลากใส่ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ระบบเหมือน DayZ จริงๆเลย นะ ก็เป็นระบบที่เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ อ่า ผมไม่นึกว่าจะแบบจะเจอแบบนี้ด้วย เป็นอะไรที่โคตรเยี่ยม เยี่ยมจริงๆ อันนี้จริงๆนะฮะ แบบทำให้ผมนั่งติดไปหลายชั่วโมงเลย ส่วนวิธี ส่วนวิธี เอ่อ บางคนอาจจะเจออาหารกระป๋องนะ แต่ว่าเปิดไม่ได้ อ่า อย่างเช่นนี้ อันนี้ มีหัว มีอาหารกระป๋องที่มันเปิดอยู่ มันจะวงเล็บว่า close ใช่ไหม วิธีเปิดมัน อันนี้ผมมีพี่ ผมมีที่เปิดขวดนะ คือ can opener แต่ว่ามันมีวิธีหนึ่งก็คือคุณต้องมีขวาน หรือมี hunting knife หรือมีด มีดอะไรแหละ มันเป็นมีดสั้นๆอ่ะ สามารถเปิดขวดได้ ถ้าสมมติว่าคุณมี มีมีดหรือมีขวานเนี่ย ให้ลากใส่นี่ปุ๊บ ก็จะเป็น open can อันนี้ขอยัง ขอยังไม่เปิดดีกว่า เอา Open Can ก็ได้ เออ ก็สามารถเปิดอาหารแล้วก็กินได้เลย โอเค อ่า ระบบนี้ก็สมจริงนะ สมจริงจริงๆ อ่า ส่วนใครที่อยากจะ เอ้ย เห็นงี้อยากเล่นแล้วว่ะ ก็สามารถไปกดไลค์ แล้วก็เข้าไปโหลดตัวเกมนี้ในในกลุ่มนะฮะ กดเข้าไปกดไลค์ในกลุ่มได้ ไม่ใช่กดไลค์ดิ เข้าไปดาวน์โหลด ดาวน์โหลดตัวเกม แล้วก็ตัว เอ็ม ที เอ ในกลุ่มได้นะฮะ รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน แอดมินใจดีด้วย อ่า ใจดีจริงๆเลย โอเค วันนี้ก็มาแนะนำระบบการเล่นเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา มาสอนเกี่ยวกับการเข้ากลุ่มหรือเปล่า การ เอ่อ การไม่ใช่การเข้ากลุ่มหรอก การอาจจะเป็นการสร้างแก๊งนี่เปล่า ผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ กวนกูจังเลย อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปไลค์เพจ แล้วก็เข้ากลุ่ม แล้วก็ไปโหลดตัวเกมมาเล่นกันได้เลย